สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาสู่เรื่องของการเขียน E-mail นะครับครูก็มีอะไรประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ครูมีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้ว ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของคอร์สการเขียน E-mail นะครับ ว่าจะเขียน E-mail ถึงธุรกิจอย่างไร แล้วครูก็ยังมีคอร์สอื่น ๆ ให้เลือกด้วยนะครับ ซึ่งคอร์สออนไลน์ก็ของครูเนี่ยก็จะเป็นคอร์สออนไลน์ที่ไม่ได้มีตัดอายุนะครับ อย่างเช่นเรียนสองเดือนสามเดือนตัดอายุไม่ใช่ คือเรียนตลอดไปเลย นะครับ ไม่มีตัดอายุคือเรียนได้ตลอดชีพเลยนะครับ มีเอกสารให้พร้อมด้วยนะครับ แล้วครูก็จะ <coughs> มีบริการหลังบ้านให้ด้วยนะครับ บริการครูก็คือว่าใครที่ลงเรียนไปแล้วเนี่ยหากมีงานหรือมีอะไรที่เกี่ยวกับในสิ่งที่เรียนนะครับ ครูก็ยินดีจะมีบริการตรวจให้นะครับ และเรามีบริการสื่อสารนะครับซึ่งกันและกันได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครูก็จะเป็นบริการที่ครูจะทำให้กับคนที่เรียนของครูนะครับ หากสนใจเนี่ยนะครับ ก็ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ได้ตรงนี้นะครับ เพื่อมาติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะดูการเขียน E-mail ชนิดสั้นๆนะครับ ว่าเราจะมีวิธีเทคนิคการเขียนอย่างไร ซึ่งครูจะแบ่งแล้วก็แยกประเภทให้เห็นให้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
เราขอขอบคุณเราเนี่ยขอขอบคุณ ขอขอบคุณนะครับ สำหรับ ใบสั่ง ซึ่งคุณ นะครับ ได้แนบมาด้วย นะครับ เรา we ขอจะสุภาพที่สุดต้องใช้คำว่า would like to we would like to เราใคร่อยากที่จะนะครับ ขอขอบคุณก็คือกล่าวคำว่า say thank you นะครับ เราพูดใคร่ขอบคุณ สำหรับ ใช้คำว่า for ใบสั่งเนี่ยใบเหมือนเราใบสั่งซื้อก็คือ the อันนี้อ่าน the นะ เพราะนำหน้า a e i o u ก็คือ the order ใบสั่ง ซึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ which หรือ that แต่คำเนี้ยมันจะต้องตามด้วยประโยค นะครับ ประโยคที่คุณได้แนบ ได้เนี่ยอย่างที่ครูอธิบายแล้วนะครับ มันจะเป็น has หรือ have บวกช่องที่สามคำนี้แปลว่าได้ครับ เพื่ออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งและก็เป็นการ ทวนความจำด้วยนะครับ เป็นการทวนความจำ อ่าลองดูซิเราจะทวนความจำยังไงนะครับคำว่าได้เนี่ยปกติธรรมชาติแล้วมีอยู่สองกรณีศึกษาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราใช้คำว่า I have a box เมื่อใดก็ตามเราเนี่ยต่อ have เนี่ยต่อด้วยคนสัตว์สิ่งของสถานที่มันจะแปลว่ามี แต่ถ้าตามสูตรเนี้ย has หรือ have ต่อช่องที่สามมันจะแปลว่าตรงเนี้ยจะแปลว่าได้ แต่การจะใช้แบบนี้ได้มันจะให้ความหมายว่าสิ่งนั้นต้องกินเวลาอย่างเช่นเราได้เก็บของขวัญมาสิบปีเห็นป่ะเนี้ยมันจะใช้ได้ตัวนี้แหละ <coughs> และมันจะเน้นผลที่ตามมาเช่นเขาได้ดื่มสุราผลที่ตามมาคือเขาเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถจะใช้อย่างเงี้ยได้นะครับฉะนั้นต้องดูภาษาไทยว่าได้ตัวนี้มันตรงกับอะไรด้วยหรือเปล่านะครับสมมติว่าได้แนบสมมติว่าได้แนบตัวนี้ต้องต้องเกิดผลตามมาคือเมื่อแนบไปแล้วนำไปอ่านอย่างเงี้ยนะครับ which นะครับนะครับซึ่งคุณเนี่ยตัวคุณก็คือ you นะครับ you ตอนนี้ has หรือ have ตัวนี้เราจะใช้อย่างไรดูก่อนนะ อย่างนี้นะอย่าลืมนะครับ has หรือ had บวกช่องที่สามสูตรนี้มันจะแปลว่าได้นะครับเนี่ย has หรือ have บวกช่องที่สามอย่างนี้นะครับสมมติได้เนี่ย you เราก็ใส่แต่ถ้าประธานเป็น I you we they หรือพระหูพจน์เขาจะใช้ have นะครับตัวนี้เห็นป่ะ you จึงเป็นคำว่า have แต่ถ้าเป็น he she it หรือเอกพจน์จะต้องใช้ has อย่างเงี้ยไม่งงเนาะนะครับการใช้งี้อยู่ have ตอนนี้คำว่าแนบล่ะเออเราก็ต้องไปหาคำว่าแนบมาอีกใช่ไหมครับคำว่าแนบเวลาที่เราใช้เนี่ยนะครับของกริยาช่องที่สามเนี่ยนะครับเราก็ไปพลิกมันคือคำว่า enclose คำนี้แปลว่าแนบพอเราไปพลิกตารางกริยาสามช่องซึ่งต้องหาซื้อหรือดาวน์โหลดปรากฏไม่มีฉะนั้นคำใดที่ไม่มีในตารางกริยาสามช่องให้มันเติม ed ทั้งในช่องที่สองและสามไปให้หมดจึงเป็น we have enclosed ออกเสียงให้ถูกเนี่ยแนบมาด้วยกับโอด้วยนะครับโทษที with it แนบมาด้วยกับมันตรงนี้ก็ได้นะนี่แหละประมาณนี้นะครับจึงเป็น we would like to say thank you for the order which you have enclosed with it นะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะ